มื้อนี้แอดพาพี่พาน้องมาที่วัด โพศรีสมพรบ้านคอนเลียบครับ มาตามหาแนวทางไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี เก่าละครับมื้อนี้ กับมาหอดมาถึงวัดแล้วครับตอนนี้ก็มากราบคารวะปู่ชีปะขาวครับ เพื่อสิขอพรบารมีไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ให้มีโชคมีลาภนำกันนะครับให้ปู่เพิ่น ดลบันดาลให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีลาภเนาะครับ ก็เป็นที่เลื่องลือกันมาโดนแล้วนะครับปู่ชีปะขาวนี่ครับ มีแนวทางดีๆให้พี่ให้น้องตลอดเวลาครับเพิ่นบางครั้งเพิ่นก็ตามไปบอกผู้ที่มากราบไหว้นะครับ มากราบสักการะเพิ่นเพิ่นก็นำไปบอก ก็ร่ำรวยกันไปหลายผู้หลายคนครับสำหรับมื้อนี้ สิมีแนวทางตัวใดแอดสิพาพี่พาน้องเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์ครับที่เพิ่นอยู่วัด โพธิ์ศรีสมพรบ้านค่อนเรียบนี่แหละครับตามแอดมาครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ
พูดถึงตัวเลขแนวทางของทางวัดเฮา งวดที่ผ่านมาหลุดเป็นบ่อาจารย์
รูดให้หนึ่งหกหนึ่งห้าไปออกศูนย์หก
โอ้ก็ใกล้เคียงนี่แหละคันซื้อขึ้นซื้อลงเนาะอาจารย์เนาะ
แมนแต่เคียงกับมีแต่ว่ากับมีผู้ถือแง่อยู่
ครับ
ผู้เพิ่นนั่นฮู้ว่าเลขอยู่นี่มันสิเคลื่อนเพิ่นก็เลยซื้อดัก
โอ้เพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงมันบ่อาจารย์
แม่น
เพิ่นก็เลยถือกันไปเนาะ
เออก็ถืออยู่บ่หลาย
งวดก้อนๆพุ่นเข่ามันบ่อาจารย์งวดใดเนาะเข่าครับ
งวดแปดห้าห้าแปด
โอ้แปดห้าห้าแปด
มันเข้าตรงๆเลยนั่น
แปดห้าห้าแปดนี่เขาตรงๆมันบ่อาจารย์
แม่น
โอ้ยเนาะ งวดนั้นก็บ่ได้มาทายถ้ำ
แม่นก็มาเว้นอยู่สองงวดงวดก่อนแล้วก็งวดบนหนึ่งหันแล้ว
โอ้เว้นสองงวด
ของมัน แม่นเว้นสองงวด
เอางวดนี้สิบ่โป่งปังอยู่บ่งวดนี้
งวดนี้ก็ว่าโป่งปังอยู่แต่งวดนี้เป็นเลขเป็น สูตรของเพิ่น
เลข เลขสูตรเลขคำนวณบ่อาจารย์หรือจังได
แม่น เลขสูตรเลขคำนวณของสร้างเพิ่นอยู่นี่แหละงวดก่อนเพิ่นเฮ็ด แต่เพิ่นก็บ่เอาได้เพิ่นก็มามั่นใจเลยเลขสูตรน้ำของพระอาจารย์นี่แหละงวดก่อนเพิ่นน่ะเฮ็ดได้ศูนย์สองหนึ่ง
ครับ
เฮ็ดศูนย์สองหนึ่ง เพิ่นก็บ่เอาเลขสูตรเพิ่นมา
โอ้เพิ่นบ่เอาเลขสูตรเพิ่น
เพิ่นก็มานำน้ำโตของอาจารย์นี่แหละ
ของอาจารย์นี่เป็นเลขนั่งเอามันบ่อาจารย์ครับ
นั่งเอาอยู่บ่อน้ำสางเพิ่นก็ไปน้ำกันกับเพิ่นนั่นแหละ
โอ้เลขนั่งสมาธิ
แม่น
มันผันรุดเนาะอาจารย์เนาะงวดที่ผ่านมา
มันผัดหลุดงวดมันหัด
ตัวสองงวดสองงวดบ่อาจารย์
สองงวด
สองงวดที่หลุดมา บัดนี้ทางสร้างเพิ่นเลยคำนวณให้อาจารย์มามันบ่ครับ
แม่นคำนวณให้มาเมื่อเช้านี้
โอ้เพิ่งเพิ่งมาเมื่อเช้านี่บ่อาจารย์เนี่ย
แม่นเพิ่งมาเมื่อเช้านี้เพราะว่างวดก่อนน่ะเพิ่นคำนวณได้ศูนย์สองหนึ่ง
ขึ้นป้ายมาเศร้านี่ครับ
โอ้เพิ่งขึ้นขึ้นบอร์ดเมื่อนี้โอ้แสดงว่าเมื่อนี้กับพี่น้องก็โชคดีเด้อครับสิได้เบิ่งแนวทางจาก อาจารย์เฮาเมื่อนี้แหละครับเพิ่นเพิ่งขึ้นบอร์ดเมื่อเช้านี่
เพราะว่า ก็เพิ่นสิบ่เอาเลขสูตรเพิ่นมาใส่เพราะว่าก็ไปเอาไปเอาน้ำกันอยู่บ่อน้ำสางบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์น่ะไปเอาน้ำกันเพิ่นก็เลยบ่เอาเลขสูตรเพิ่นมาใส่เพิ่นก็เลยเอาแต่เลขของเจ้าของ
ครับ
วันนี้เพิ่นก็ได้เอาเลขสูตรเพิ่นมาใส่ สามตัวสามตัวบนอันนี้ที่ว่ามันหลายเนี่ยตัดให้เพิ่นซื้อได้นี่
เอา
ตัดให้เพิ่น
โอ้อาจารย์ตัดออกมามันบ่อาจารย์นะ
ตัดออกมาให้เพิ่นซื้อ
ที่จริงมันได้จักโตครับอาจารย์
สองคู่นั่นสองคู่ข้างบน
โอ้สองคู่ข้างบนนี่
เลขสามตัว
ศูนย์เจ็ดเก้านั่นบ่อาจารย์
แมน
แล้วก็เก้าแปดสามนั่นบ่ครับ
แปดสามแมน ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สามได้สามได้สามชุดนี่มันบ่ครับที่แรก
สามชุดเลขคำนวณ
ได้คำนวณเพิ่น
งวดก่อนของเพิ่นเข้าเด้แต่เพิ่นบ่บอกก็ซื้อเพิ่นมาเอาเลขน้ำพระอาจารย์เบิดทุกคนเลยหมดนึงหั่น
ครับ
ของเพิ่นน่ะเข้าโตโตโตดมันศูนย์สองหนึ่ง
ครับ
เพิ่นก็โตเพิ่นก็บ่ซื้อมันเลขมาซื้อเลขตัวน้ำพระอาจารย์
โอ้ยเข่าตรงเลยตัวนี้ศูนย์สองหนึ่งศูนย์หนึ่งสองเป็นตัวโต๊ดเนาะเข่าตัวโต๊ด
เขา เขา ตัวโตดเป็นตัวโตด
โอ้เข่าตัวโต๊ดก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
อันนี้ ไปเฮ็ดบุญพระนะให้มางวดเบิ่งนึงหั่นน่ะ ไปเฮ็ดบุญบั้งไฟเพิ่นนั่นล่ะ ร่วมบุญน้ำเพิ่นกลับมามาเนาะมาเนาะมาจำบัด ปัดฝันว่าได้สี่เกตกับแปดหนึ่งสอง ก็บ่ยอมบอกญาติโยม
โอ้ยฝันได้แปดแปดหนึ่งสองเลยนะ
บอกกันไปว่า แมน
มันก็ตรงๆตัวนะอาจารย์
ตรงๆไปบอกกันไปบอกแต่สี่เกต
โอ้เสียดายเนาะครับ
เพิ่นก็เลยว่าเป็นหยังคือบ่ปากบ่เว้าเนี่ย
วันนี้นิมิตไปละอาจารย์ มีนิมิต
บ่ บ่
แน่ไป
บ่นิมิตดอกงวดแต่ว่าแห่งรู้สึกว่า ฝัน นิมิตดีซื่อๆแต่ว่านิมิตมือขึ้นแรกก็มีแต่นิมิตได้ว่าแม่มาหาแม่ที่เสียไปแล้ว
โอ้มิ โอ้ครับอายุเพิ่นเท่าใดล่ะอาจารย์
แม่มาหาผัดไปไปหาเพิ่น
อืม
ไปหาเพิ่นผัดไป แล่นไปกอดเพิ่นแม่ลูกก็ได้แล้วแสนหกว่าซั่นว่า
เอา แสนหกมันก็หมายถึงว่า
ก็เลย
หนึ่งหนึ่งหกตัวอาจารย์แสนหกก็เป็นหนึ่งหกเนาะ
เป็นหนึ่งหก แมน ก็เลยเอาเลขตัวเก่ามานั่นเอาหนึ่งหก
อ๋ออาจารย์เลยดึงเอาหนึ่งหกมานำ
แมนเพราะว่าฝันตั้งแต่มือเลขออกคืนเลขออกเลย
โอ้อันนั้นฝันตองวดมันบ่ครับนิมิตตองวด
แมนนิมิต นิมิตตั้งแต่มือมือเลขออกเลยล่ะ
ครับ
ลูกได้มาแต่ได้แม่แสนหกคุณน่ะว่าซั่นนะในความฝัน
อันนั้นคือคือได้เงินมันบ่อาจารย์ครับ
แมนได้ได้ได้เงินจะว่าได้เงินได้หยังเห็นว่าลูกได้มาแต่เด้อแสนหกแม่ว่าซั่นนะ
ได้มาละแสนหกที
ตัวนั้นได้บ่ฝันเห็นเพิ่นแต่ว่าถ้าฝันเห็นเพิ่นงั้นแต่มันสิโศกนำนั่น
อายุเพิ่นเท่าไหร่อาจารย์
อายุเพิ่นนี่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ครับ
อ่า โบเพิ่นเสียแต่โดนแล้วแต่น้อยๆ
อ๋อครับ
เพิ่นหา ห้าสิบสามหรือห้าสิบห้า
โอ้ตอนเพิ่นเสียบ่ครับ
แมนแมน
โอ้ก็ถือว่า อาจารย์ถือว่าฝันดีเนาะอาจารย์เนาะ
ก็ว่าฝันดีอยู่ถ้าฝันเห็นแม่สิสิเข้าทุกเที่ยถามเน้นถ้าฝันเห็นแม่ยามไหนบอกเน้นบอกทูเน้นฟังยามเลขกับเข้ายามนั้นเด้
ฝันเห็นแม่ เขาย่ำนั่นนี่ติ
แม่น
อ้าววันนี้ก็ที
ถ้าฝันเห็นพ่อบ่เข้าได้เลข นิมิตเห็นแม่เนี่ยจังค่อยเข้า
โอ้เป็นยังสั่นมันบ่อาจารย์ตามลัทธิเนาะ
แม่น แม่น
ขันฝันเห็นเห็นแม่ย่ำใดสิเข่ารถเตียยัน
แต่ว่า แม่นอย่าไปเชื่อหลายอันนี้มันเป็นแนวทาง
ครับก็เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทางญาติโยมทั้งหลายเว้าสู่กันฟัง
ก็เว้าสู้กันฟัง
อันมักก็จังค่อยซื้อ
ครับ
เลือก
สามตัวเนาะอาจารย์นะสามตัว
คัน
ศูนย์เจ็ดเก้ามันบ่อาจารย์
ก็ให้ญาติโยมเพิ่นเบิ่งคันเพิ่นถูกใจตัวใดเพิ่นก็จังค่อยเอา
ครับ
อันนี้มันเป็นแนวทาง
ครับผมมันบ่ได้บ่มีผู้ใดโหเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
บ่มีผู้ใดโหดอกอันนี้ก็ เพียงแต่ว่ามัน เป็นแนวทางดีๆก็เอาไปฝากพี่ฝากน้องเนาะ
แม่น
ที่อาจสิโชคดี
ฝากพี่ฝากน้องฝากญาติโยมเพิ่น อัน แปดแปดสามนี่เลขคำนวณนี่ก็ตรงกับเลขที่ พอเพิ่นบ้านหลังนั้นเพิ่นฝันเด้อปู่ผาขาวเพิ่นมาให้แล้วแปดสามสามแปดตัวเดียว
เพิ่นฝันนะบ่อาจารย์
แม่นเพิ่นฝัน
เพิ่นเคยฝันแม่นบ่ครับ
แม่นอยู่เด้ ปู่มักไปหาเพิ่นตัว
โอ้แสดงว่าเพิ่นเป็นลูกเป็นหลานปู่เนาะ
แม่นเป็นหลานปู่มันนะให้พร้อม
เพิ่นโอ้เพิ่นอยู่กับปู่พระนาให้พร้อมเนาะปู่ใหญ่พระนาให้ปู่ขาวที่เนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
แม่น แม่นปู่ขาว
ปู่ขาวพระนาให้
เลขที่ว่ามันหลายตัวก็ตัดให้เพิ่นได้ซื้อดอกห่างเที่ยคนน่ะซื้อบ่ตัดบ่หยังก็คือ งวดก่อนๆพุ่นน่ะ
การพูดถึงว่าตัวเน้นตัวนักนี่มันเป็นตัวใดเนาะอาจารย์คันมันสีนักสีเน้น
เน้นหนักไว้ที่มัก
ครับผม
ศูนย์เจ็ดศูนย์สามแปดสาม
ศูนย์เจ็ด ศูนย์สามแปดสาม
แม่น
ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม พอพื้นโตมากเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นตัวมักแล้วก็หนึ่งห้าหนึ่งหกนี่ละตัวมัก
ขันมันขันมันสิซื้อเองที่เป็นยังสั่นมันบ่ครับ
แม่นถ้าแม่นสิซื้อเอง
ศูนย์เจ็ดศูนย์สาม แปดสามหนึ่งห้าหนึ่งหกประมาณนี้ที่อาจารย์ครับ
แม่น
ส่วนเลขสามตัวได้อาจารย์มักตัวใดครับ
เลขสามตัว
ครับผม
มัก เก้าศูนย์เจ็ด
เก้า ศูนย์เจ็ดเก้า
แต่ว่าในใจเจ้าของนั้นมักเก้าศูนย์เจ็ด
โอ้อาจารย์มักเก้าศูนย์เจ็ด
อ่า แล้วก็ห้าศูนย์สามเท่านั้น
อืม เก้า เก้าศูนย์เจ็ด แสดงว่าอาจารย์ มัก ลักเจ็ด เจ็ดลักหน่วย
แม่น เพราะว่าปีกายปีกายนี่ เดือนนี้นะ มันออกหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดเด้
โอ้ช่วงนี้มันว่าอาจารย์
แม่นช่วงเนี้ยถึงช่วงล่างช่วงบนเรื่องงวดงวดนั้น ตอน ตอนนั้นอยู่หนองคายนะ
ครับโอ้ตอนที่อาจารย์ไปอยู่หนองคาย
อ่าตอนปีกาย
เดี๋ยวเตรียมสมุดปากกาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวแถวตัวเลขโชว์ให้ครับ เบิ้งตัวเลขมาเบิ้งตัวเลขทั้งสี่ครับอาจารย์ขึ้นบอร์ดไว้แล้วครับ ขึ้นบอร์ดตัวบักใหญ่เลยครับเอา พี่น้องคือสิเห็นอยู่ที่เนาะครับ
เป็นแนวทาง
ครับวันนี้ก็เป็นตัวเลขแนวทาง สรุปท้ายคลิปครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือตัวเลขแนวทางของวัดโพธิ์ศรีสมพรบ้านค่อนเรียบครับ ให้พี่ให้น้องเอาไปวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องก็เป็นได้เพียงสื่อกลางที่นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ให้ลงทุนอย่างมีสติครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เขามาให้กำลังแรงใจครับ ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับให้รวยๆเฮงๆครับ ให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกผู้ทุกคนครับให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ครับ เงินไหลกองทองไหลมาครับปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการครับให้มี สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สำหรับคลิปนี้คือพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีเด้อครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ